อ่าก็ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับเกิดอาการกดผิดนะฮะผมเป็นฝีมือผมเองเนี่ยแหละนะฮะกดแล้วก็เลยทำให้สัญญาณหลุดไปต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะมาต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับผมขออภัยมากๆนะครับ ทีนี้เราลองมาดูเหตุผลครับว่าเฮ้ยอะไรที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่ที่น่าจะยังดึงให้ตลาดขึ้นไปได้ต่อนะครับแต่ก่อนที่จะไปนั้นขอไปเปิดรูปเซตให้ดูก่อนนะครับ มาดูกันแผนการของเซตนะครับคือเซตเนี่ยปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยขึ้นมาติดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ พอดีนะแล้วก็เมื่อวานก็คว่ำหนักนะครับแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตว่าเพิ่งคว่ำตอนบ่ายเท่านั้นเองอ่าเพิ่งคว่ำเมื่อวานตอนบ่ายนะครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถามว่าแปลกใจไหมเอาตรงๆก็ไม่แปลกใจเพราะอะไรครับเพราะเราเคยคุยกันแล้วว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ไม่ใช่ว่าไม่เคยคุยนะเคยบอกไปแล้วนะฮะระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเพราะว่ามันเป็นบริเวณที่นะฮะตัวเลขกลมๆที่บรรดาสำนักวิเคราะห์ consensus ทั้งหลายเนี่ยนะครับเขามองว่าเฮ้ยขึ้นมาติดหน้าขายทำกำไรอ่ะมันก็ไม่แปลกไงว่าขึ้นมานานก็โดนโดนทีก็โดนเช็คบิลหนักนะครับแล้วปรากฏว่า พอบางคนเนี่ยเขาไปใช้เรื่องของฟิโบนัชชีนะครับก่อนที่มันจะเกิดเรื่องนะครับเอาจุดสูงสุดของ ขออภัยนะครับ นะครับคือเขาไปใช้ฟิโบนัชชีเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ พบว่าที่บริเวณนี้มันเป็นบริเวณประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะฮะ หกสิบเอ็ดจุดแปด คือไปใช้ฟิโบนัชชีคือไปเอาจุดสูงสุดของเมื่อปีที่แล้ว นะครับจุดสูงสุดของเมื่อปีที่แล้วก่อนที่มันจะเริ่มย่อลงมาปรับฐานรอบนี้นะครับก็เนี่ยพบว่าเฮ้ยมันคือ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีโอ้ก็ไม่อยากจะเชื่อโอ้ my god อ่าโอ้ my god นะฮะเนี่ยคือไปเอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะฮะตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วที่ขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลงมาที่วันนี้ เก้าเจ็ด เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดเนี่ยมันก็พบว่า Fibonacci หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นแนว ต้านพอดี อ่าจำได้ไหมที่เคยคุยนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ถูกในระดับหนึ่งนะแต่มันยังไม่ได้ถูกโดยสมบูรณ์นะครับเพราะอะไร เพราะว่าเรื่องนี้ครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วถ้าเราจะไปวัดฟีโบนะฮะ เราควรต้องเอาจากจุดสูงสุดครับในการปรับฐานจริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันปรับฐานยาวมาตลอดนะฮะนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ เอ่อปรับฐานมาเท่าไหร่ต้องเราเอาไปเอาจากยอดนี้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ทำไมต้องเป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ด้วย ถ้าเกิดคนมองเวฟออกเนี่ยจะรู้ว่าอันเนี้ยคือแม่งจบห้าแล้วไปจบห้าที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ พอจบ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ก็ลงมาเลยครับทำ A B C D E F G อันนี้อาจจะเป็น A นะฮะ อันนี้ A ขึ้นไป B นี่คือขึ้นไป B แล้วก็ลงมา C นะฮะ ก็ลงมาช้ำหนักนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการจริงๆแล้วถ้าเราจะวัด หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่มันมีนัยยะเนี่ยนะครับ เราก็ควรต้องเอาสักประมาณเท่าไหร่ดีนะครับ ก็ควรต้องเอาสักประมาณนะฮะ ตั้งแต่ยอดตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็เทียบกับข้างล่างนั้น หกสิบเอ็ดจุดแปด จริงๆแล้วที่จะเป็นแนวต้านสำคัญเนี่ย มันเลยอยู่แถวนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นคือจุดที่เราควรต้องไประวังมากกว่าของจริง นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวจัดการฟอนต์ให้มันใหญ่ๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะนะครับ ผมแต่ผมเดานะผมก็ชอบเดาไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสผิดมีเยอะนะครับ อย่าได้ไปยึดถือเป็นสรณะนะครับ อ่า ก็โดยสรุปแล้วเนี่ย ไอ้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่เราเจอที่มันอ่อนๆตัวลงมาเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องไม่แปลกไง ไม่แปลกเพราะว่าบรรดาทุกสำนักก็บอกให้ขายอ่ะ มัน มันก็ต้องมีการย่อบ้างแต่สังเกตนะ เมื่อวานผมสังเกตบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็คือ เราลองสังเกตตัวเราเองครับ พอมันลงมาสักลบสามสิบ ลงมาเทสที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย หลายท่านเกิดอาการอะไร หลายท่านเกิดอาการคันนะฮะ คันมือ ผมสังเกตเห็นได้ว่ามันมีวอลลุ่มซื้อเข้ามา เวลาลงมาที่แนวรับ นั่นหมายความว่าเนี่ยคือภาวะการรับเริ่ม เริ่มรับหลังจากที่มีการย่อตัว มันมีความเชื่อมั่นในตลาดสูงมากขึ้น พอลงมาปุ๊บก็ retail ก็ช่วยกันลุยนะครับ ทรงแบบนี้ถ้า ถ้าดัชนีหุ้น ตลาดหุ้นทั่วโลกมันไม่ได้แย่ สมมติว่าตลาดหุ้นอเมริกา เอ่อ เมื่อวานย่อลงมา สามร้อย จุด วันนี้ฟื้นขึ้นมาบวกสัก สองร้อย พรุ่งนี้บวกอีก ห้าร้อย เนี่ย ตลาดหุ้นไทยมันก็จะไปได้ เพราะว่ามันไม่ได้เห็นพฤติกรรมของการเทขายโดยภาพรวมทั้งหมดนะฮะ มันไม่ได้ มันเราไม่ได้ทำอะไรสวนทางกับต่างประเทศมากนัก ไอ้ที่เห็นขายแล้วเทลงมาหนักอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยกองทุนซึ่งเราก็คุยกันแล้วว่ากองทุนกำลังอยู่ในช่วงการปรับ position แล้วก็ขายทำกำไร เพราะว่าเขาพอแล้ว เขามีกำไรเยอะนะฮะ เขาก็รินขายออกมาก็ไม่แปลกนะครับ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็โดยสรุปแล้วมันก็คงมีการย่อลงมาบ้างนะครับ แต่จะย่อไม่นานแล้วผมเชื่อว่าจะกลับขึ้นไปเกิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อีกครั้งหนึ่ง แล้วจะไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้คือความเชื่อนะครับ มาดูกันว่าอะไรเป็นสาเหตุของความเชื่อนะครับหลังจากที่เราดูที่รูปดังกล่าวไปแล้วนะครับ อะไรที่เป็นสาเหตุของความเชื่อครับ เรื่องแรกเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ครับ ก็คือเรื่อง flow ตอนนี้ fund flow คาดหวังได้ไหม ผมมองว่าคาดหวังได้ครับ โดยเฉพาะการเข้ามาในเอเชีย ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการไหลออก นะฮะ เราลองดูจากรูปนี้ฮะ เห็นไหม นะครับ นี่คือเอ่อ เรียกได้ว่าเอามาจาก ห้า ประเทศหลักๆนะฮะในเอเชียใน emerging market นะครับมีไทยมีฟิลิปปินส์มีอินโดมีมีเวียดนามมั้งนะครับและอีกเจ้าหนึ่งก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็น Korea ก็ได้นะครับคือเข้ามาใน emerging market เนี่ยเห็นไหมว่ามันยังเป็นติ่งหางเริ่มหักหัวขึ้นมายังไม่ได้เห็นตีโค้งลงนะครับนี่มันยังเป็นการขึ้นมาอยู่ แล้วเมื่อวานเนี่ยเราเห็นว่าต่างชาติซื้อเข้ามาตลาดหุ้นไทยเจ็ดร้อยใช่ไหมครับดูไม่ได้น่าตื่นเต้นนะเมื่อวันก่อนขาย ขายเท่าไหร่เมื่อวันก่อนขายเจ็ดร้อยเมื่อวานนี้ซื้อเท่าไหร่ครับผมจำไม่ได้ละขออภัยด้วยที่ตัวเลขที่ตลาดประกาศนะครับคือผมไม่ได้สนใจที่ตลาดประกาศผมไปสนใจที่อันนี้มากกว่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ คือที่ตลาดประกาศผมเฉยๆนะแต่ที่ผมสนใจผมสนใจอันนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตทำข้อมูลให้มัน ดูดีมีชาติตระกูลมากกว่านี้หน่อยนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวปิดหัวตัวเองก่อนนะฮะ อ่า นะครับอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือตัว นะครับเมื่อวานเนี่ยฝรั่งเขามีเข้ามาซื้อในตัวกระดาน foreign นะครับแล้วก็ใน เอ็น วี ดี อาร์ ครับพูดง่ายๆคือเพิ่มสถานะการถือครองของตัวเองนะครับ เอ่อกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานเนี่ยเข้ามาซื้อนะฮะในกระดาน foreign นะใน เอ็น วี ดี อาร์ นะครับสถานะการถือครองเพิ่มขึ้นมาอีก สองพันสี่ร้อย ล้านครับแปลว่าเมื่อวานตัวตัวเลขที่ตลาดเราเห็นที่ตลาดรายงานเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะครับก็อาจจะไปรวมจากที่ต่างชาติในโบรกเกอร์ไทยด้วยหรือเปล่านะครับนี่ไม่รู้แต่อันเนี้ยเอาเฉพาะในตัว foreign limit บวกกับ เอ็น วี ดี อาร์ นะครับเป็นสถานะการถือครองจริงๆเนี่ยนะครับเมื่อวานที่เกิดขึ้นเนี่ยคือฝรั่งเนี่ยมันซื้อ สองพันสี่ร้อย ครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับขออภัยอันนี้คือวันที่เก้าขออภัยขออภัยนะครับผมพิมพ์ผิดนะฮะ อันนี้คือเมื่อวันที่เก้าคือเมื่อวานที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่แปดเมื่อวันที่แปดก็ซื้อมา สองพัน กว่าเหมือนกันครับรวมสองวันเนี่ยจัดมาก็สี่ซาเอ่อสี่ซาห้าพันละแล้วถ้ารวมตั้งแต่ตอน เอ็ม เอส ซี ไอ นี่โหตอนนี้จัดไปหมื่นกว่านะครับนี่คือตัวเลขของใน foreign limit ที่มันเกิดขึ้นนะครับเขาซื้ออะไรบ้างก็ดูตามตัวเลขได้เลยครับไล่เรียงไป ไม่รู้มีผลอะไรมากไหมนะครับแต่ผมว่าผมดูที่ภาพรวมก็คือรวมแล้วเนี่ยมันซื้อเมื่อวานเนี่ยฝรั่งยังเข้าซื้อในบ้านเราอยู่ สองพันสี่ร้อย ครับ ในตัว foreign limit แล้วก็ใน เอ็น วี ดี อาร์ ตัวเลขตรงนี้ผมว่ามันมีนัยยะกว่าตัวเลขที่ตลาดประกาศพอสมควรนะครับ อย่างไรก็ตามก็ก็ดูไว้ทั้งสองส่วนนะครับ นี่คือของแท้แล้วว่าเริ่มเห็นเริ่มเห็นสถานะการถือครองของต่างชาติมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นี่จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ถัดมาผมมองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับมันยังมีข้อดีตรงที่ว่า earning yield gap เนี่ยยังไม่ได้โหดมากนักนะครับ คือ earning yield gap ยังเอื้ออำนวยให้มีการปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ รูปแรกเราลองไปดูนะครับ earning yield gap ครับ เอาอัตราผลตอบแทนในตลาดหุ้นที่คาดหวังในตลาดหุ้นนะครับ ไปเปรียบเทียบกับผลตอบแทนของอัตราผลตอบแทนพวกพันธบัตรระยะสั้นอ่าพวก หนึ่ง ปีนะครับสิ่งที่มันเห็นก็คืออะไรครับ มันกำลังดิ่งลงมานะดิ่งลงมาถามว่าน่ากลัวไหมเออเราสังเกตได้ว่า earning yield gap ไว้ดูอะไรนะครับ ขออภัยนะครับ earning yield gap ไว้ดูว่าเวลาเส้นสีเขียวเนี่ยส่วนต่างมันคือส่วนต่างนะครับ ระหว่างตัวผลตอบแทนในตลาดหุ้นเทียบกับตลาดตราสารหนี้ คือถ้าผลตอบแทนในตลาดหุ้นเทียบกับตราตราสารหนี้เยอะๆฉีกห่างออกกันมากเยอะๆเนี่ยเอามาลบกันแล้วเส้นสีเขียวมันจะพุ่งขึ้นนะครับ ถ้าเวลาพูดง่ายคือเวลาเส้นสีเขียวพุ่งขึ้นเนี่ยตลาดหุ้นควรที่จะต้องตีกลับขึ้นไปด้วย เราจะพบว่าอะไรนะเราจะพบว่าอย่างเช่นรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพุ่งขึ้นไปนู่นเกิน หกเปอร์เซ็นต์น่ะตลาดหุ้นมันก็เลยตีกลับนะครับ แต่ในอดีตเนี่ยในอดีต สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องรอให้เส้นสีเขียวขึ้นไปถึง หกเปอร์เซ็นต์นะครับเส้นสีเขียวเนี่ยแค่ขึ้นมาประมาณระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตลาดหุ้นก็ตีแล้วตีขึ้นทุกครั้งเลย อันนี้คืออัตราผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับ เทียบกับอะไรครับ อัตราผลตอบแทนในตลาดหุ้นที่คาดหวังเทียบกับตลาดตราสารหนี้จะสังเกตว่าในอดีตเนี่ยขึ้นมาจิ้มแค่ตรงนี้ตลาดก็ขึ้นแล้วนะฮะแต่อย่างไรก็ตามรอบนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยของมันนะครับจะอยู่ที่ระดับประมาณนี้ครับ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยในรอบ สิบ ปี เราจะพบว่า earning yield gap เนี่ยแม้ว่าจะขึ้นไปสูง หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็หย่อนลงมา มันก็ยังอยู่ในบริเวณ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วอีกนานกว่าจะลงมาที่ค่าเฉลี่ยที่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วจุดที่จะทำให้ตลาดคว่ำเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วเนี่ย earning yield gap ต้องต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ตลาดมันถึงจะยอมคว่ำสังเกตนะครับอันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ความน่าสนใจในตลาดหุ้นมันยังมีอยู่นะครับเพราะว่าอัตราผลตอบแทนในในตลาดตราสารหนี้มันต่ำนะฮะแล้วเงินเนี่ยมันท่วมถูกไหมฮะเรามีการพิมพ์แบงก์เยอะขึ้นเงินมันก็ยังท่วมอยู่นะครับก็อันนี้รูปนี้ก็เป็นตัวยืนยันอย่างหนึ่งนะครับว่ามันยังพอไปได้ แต่ถ้าเราไปดูของสำนักอื่นๆ แต่ละสำนักจะทำ earning yield gap ไม่เท่ากัน บางสำนักบอกว่ามันกำลังมาอยู่ในจุดที่น่าน่ากังวลแล้วมันไม่ใช่นะ เพราะว่าผมดูตัวเลขของบางสำนักแล้วผมว่าตัวเลขเขาทำผิดนะ อันนี้ผมปรับแก้ตัวเลขแล้วก็ใช้ อี พี เอส ในปีนี้แบบว่าอย่างแบบอย่างแย่ๆไปเลย เอาแบบเฮียๆไปเลยอะนะฮะเอ่อก็แย่แล้วมันก็ยังอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์อยู่อ่ะ มันก็เลยยังไม่ได้เห็นภาพของ ภาพของเอ่อความ ความเลวร้ายอะไรบ้างนักของตลาดหุ้นไทย มันยังมีพื้นที่ในการที่จะไปได้ต่อนะครับอ่าอันนี้ก็ผมก็พยายามที่จะมองว่ามันมีสาเหตุที่จะสนับสนุนว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันยังพอมีโอกาสที่จะไปได้ต่อนะนะครับ ยังมีลุ้นนะฮะถัดมาเราลองไปดูอันนี้ครับนะครับ อันนี้คือ earning yield gap โดยเทียบกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปี พอไปใช้ สิบ ปี เอายิ่งมันใหญ่เลยนะฮะ เหมือนกันนะครับ สิบ ปีเนี่ยเราจะพบว่าอะไรครับ เราจะพบว่า earning yield gap นะครับ มันจะมีผลเมื่ออะไร เมื่อมันขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มักจะเป็นจุดที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ มักจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเนี่ยนะฮะขึ้นต่อได้ทุกครั้งใน สิบ ปีที่ผ่านมา สังเกตนะครับ ตอนสีเขียวเนี่ยมันขึ้นมาแตะที่ตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดก็จะขึ้น รอบนี้เนี่ยมันชูดขึ้นไปถึงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดถึงจะยอมขึ้นนะครับ แล้วมันเพิ่งกลับลงมาในระดับที่ เป็นตอนที่ใน สิบ ปีที่ผ่านมาเป็นระดับที่จะทำให้ตลาดขึ้นเนี่ยก็คือตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อให้มันลงมาที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นในอดีตคือเป็นเป็นยอดนะฮะที่ทำให้ตลาดขึ้นด้วยซ้ำไป ถ้าจะลงมาถึงจุดที่ตลาดทำให้ตลาดคว่ำเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นแถวๆประมาณต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก็ได้ ค่าเฉลี่ยนะครับในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา earning yield gap เมื่อเทียบกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็มองว่าถ้าใช้ earning yield gap ยังห่างไกลครับที่จะสะท้อนว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะเดี้ยงละนะครับต้องไปใช้เหตุผลอื่นครับอย่างไรก็ตามมันมีอันนึงที่ที่ต้องระวังนะครับ ที่ต้องระวังก็คือผมไปดูซิว่าตอนนี้ earning yield gap นะฮะเปรียบเทียบอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังของดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกอ่าเทียบกับไทยเนี่ยเอาขออภัยเทียบกับตัว ten year bond yield คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้น่าสนใจกว่านะครับเราจะพบว่าในอดีตเนี่ย earning yield gap นะฮะ เอ็ม เอส ซี ไอ World Index ใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าขึ้นมาอยู่ในโซนนี้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตลาดหุ้นมันจะขึ้นต่อนะฮะรอบนี้นี่คือชุดขึ้นไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็เลยฟื้นขึ้นมาจากหลุม แต่ตอนนี้ earning yield gap ของ เอ็ม เอส ซี ไอ World Index เทียบกับตัว ten year bond yield ของอเมริกาเนี่ยมันก็ดิ่งลงมาละเหลืออยู่ประมาณสัก สามจุดสาม สามจุดสี่ ได้นะครับจุดที่น่ากังวลก็คือถ้าอีเนี่ยลงมาที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นจุดที่มักจะทำให้ตลาดเนี่ยคว่ำนะมันจะทำให้เป็นจุดที่ เอ็ม เอส ซี ไอ World Index เนี่ยคว่ำนะในหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาใน สิบ ปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องระวังครับแปลว่าตลาดหุ้นไทยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันยังมีพื้นที่ให้เล่นแต่ที่ต้องระวังอ่ะตลาดหุ้นทั่วโลก แต่ถ้าตลาดหุ้นทั่วโลกเริ่มคว่ำผมว่าไทยก็ไม่รอดนะครับมันก็เลยสอดคล้องกันไปกันมานะฮะจับแพะชนแกะไปเรื่อยประเมินแล้วเลยวางแผนแล้วคิดในใจพอดูจากรูปพวกนี้แล้วคือตลาดมันควรต้องขึ้นไปก่อน ตลาดขึ้นไปอีกสักระยะหนึ่ง ให้มันเพลินมากกว่านี้นะฮะให้มันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่า consensus พร้อมใจกันกลับลำนะฮะ แล้วมองว่าตลาดจะขึ้นไปอีกเนี่ยผมคิดว่า เมื่อนั้นแหละค่อยคว่ำนะครับซึ่งตอนนี้เรามาดูกันอะไรคือคำว่าพร้อมใจกันกลับลำเดี๋ยวเราจะไปอ้างอิงจากใน SET Index นะครับ เรารู้ว่าตอนนี้ทุกคนมองว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเดี๋ยวฉายรูปให้ดูนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยมันเป็นแนวต้านครับที่ทุกสำนักมองว่าเฮ้ยเราต้องปรับพอร์ตนะเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้มันยังมีเหตุการณ์ให้ลงนะครับพูดเหมือนกันเกือบทุกสำนักเลยนะฮะพูดเหมือนกันเกือบทุกสำนักแต่ ผมเชื่อว่ามันก็จะย่อได้พักหนึ่งครับ ย่อได้พักเดียว ย่อได้พักเดียวปิด gap มึงนะฮะอาจจะปิด gap ก็ได้นะครับแล้วก็เด้งกลับ แล้วมันจะกลับขึ้นมาพันเกิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อีกรอบหนึ่ง นะครับ พอมันกลับขึ้นมาเกิน หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อีกรอบหนึ่งเนี่ย เมื่อนั้นแหละ บริเวณเนี้ย ผมเชื่อว่าบรรดา consensus สำนักต่างๆเนี่ยเขาจะเริ่มหาเหตุผลในการบอกว่าตลาดจะไปต่อ พูดง่ายๆคือยกธงขาวอ่ะคือเห็นแล้วว่าตลาดมันแข็งแกร่งมากจริงว่ะลงแล้วก็ขึ้นอีกนะฮะแล้วก็เชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะไปให้น้ำหนักเรื่อง fund flow กันเยอะมากๆนะฮะจะไปให้น้ำหนักเรื่องนั้นแล้วก็เชื่อว่าตลาดจะต้องไปต่ออาจจะกลับไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กลับไปที่ หนึ่งพันหกร้อย ลืมในสิ่งที่ตัวเองเคยกลัวมาโดยตลอดถ้ายังจำได้คือช่วงนี้ก็จะมีแต่คนกลัวถูกไหมฮะช่วงที่ขึ้นมา ก็อ้างเหตุผลสารพัดนะฮะแล้วก็เริ่มมาอ่ะให้กลัวแล้วก็ให้เล่นหุ้นอะไรกันขึ้นมาก็เรื่อยๆนะฮะแล้วก็บอกว่าติดแนวต้านแล้วอ่ะลงมาแต่ละรอบก็มีการปรับแนวต้านขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีวางแนวต้านไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไล่แนวต้านขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้มันเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มันจะแม่นแค่ในช่วงแรกครับแล้วหล่นลงมาแล้วขึ้นไปแล้วรอบนี้เขาจะยอมแพ้กันพอยอมแพ้แล้วกลับลำเมื่อไหร่นะอื้อหือผมว่าก็ พายุมันก็จะมานะครับเราลองไปดูเหตุผลที่ผมไปสำรวจจาก consensus ที่บอกว่าตลาดหุ้นจะขึ้นต่อครับเขียนเขียนเหมือนกันเลยนะนะฮะเหตุผลที่มาเหมือนกันแทบจะไม่มีใครแตกต่างเลย โดยภาพรวมแล้วเหตุผลจะเป็นอย่างนี้กันครับนะครับปัจจัยที่ consensus มองว่าจะขึ้นนะฮะนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างอย่างแรกคือสภาพคล่องส่วนเกินจำนวนมากครับไหลเข้ามานะฮะจาก คิว อี ของ Fed อี ซี บี บี โอ เจ อ่าอันนี้ก็บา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 โอเคไหมครับก็จะมีสภาพคล่องส่วนเกินเข้ามาเริ่มมีเงินไหลเข้ามาคาดหวังเรื่องของ foreign fund flow ครับโดยเฉพาะจากพวก global fund ทั่วโลกอ่าบางเจ้าก็อาจจะละเอียดหน่อยก็อย่างเช่นบทสำรวจของ สองร้อยยี่สิบสาม กองทุนพบว่าตอนนี้ถือครองหุ้นในสัดส่วนที่ต่ำมาก equity weight ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะถือ cash เพิ่มขึ้นมากกว่าในอดีตอยู่ถือ cash อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออาจจะไปลงทุนในพวกตราสารหนี้หุ้นกู้อื่นๆแต่ถือในหุ้นเนี่ยน้อยมากดังนั้นถ้า ทิศทางของเศรษฐกิจมันกำลังดีขึ้นเนี่ยก็น่าจะมีการเพิ่ม weight ในหุ้นแล้วก็เงินก็น่าจะมาไหลเข้าบ้างนะครับถัดมาเนี่ยนอกจากว่าเรื่องของพวก monetary policy ก็คือเรื่องของเงินที่อัดฉีดโดยพวกธนาคารกลางเนี่ย มันก็มีเรื่องของนโยบายการคลังนะฮะแต่ละรัฐบาลทั่วโลกก็ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับพวก stimulus package พวก fiscal stimulus นะฮะเพิ่มขึ้นมากกว่าเฉลี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ของโลกนะฮะอย่างไทยอย่างเงี้ยก็ยังมีการกู้ขึ้นมาอีก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านถูกไหมฮะประเทศอื่นๆมันก็ up กันขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ของ จี ดี พี ของตัวเองกันหมดนะฮะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือเดี๋ยววัคซีนยังไงก็มาแล้วโควิดมันก็จะจบอันนี้เหตุผลนี้จำเบ้านะฮะถัดมาก็ในส่วนของไทยเองเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่มันจะขึ้นโดดเด่นที่มันจะขึ้นดีเอาก็ในเมื่อมันคุมโควิดได้มันมีความโดดเด่นด้านสาธารณสุขนะครับแม้ว่าควรต้องขึ้นไปดังนั้นด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้ดังนั้นด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้เราจึง ต้องมีการ up target SET Index ขึ้นนะฮะใช้ พี อี ที่มากขึ้นบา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 มันจะมีเหตุผลตามมาครับทุกท่านครับดังนั้น สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราก้าวข้ามผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วเราเริ่มได้เห็นแต่ละสำนักวิเคราะห์เนี่ยไปในทางเดียวกันแบบนี้ก็คือเขียนในลักษณะแบบนี้นะจำไว้นะแล้วก็ up target ขึ้นผมว่าไม่รอด แต่ถ้าตอนนี้มันยังไม่ใช่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าให้ระวังอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จะย่อก่อน มันต้องรอให้เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับแล้วทุกคนจะกลับลำเมื่อทุกคนกลับลำผมว่าเราก็หนีดีกว่านะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้อย่างไรก็ตามนะฮะไอสิ่งที่พูดพูดมาผมมีความเสี่ยงที่จะผิดอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อาจจะเจ๋งจริงครับรอบนี้นะครับทุกคน consensus นักวิเคราะห์ทุกคนอาจจะมองถูกครับมองว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เจ๋งจริงนะฮะแล้วก็แล้วมันก็ทำงานได้ดีแล้วมันก็หุ้นก็ลงต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ลงเละไปเลยนะอันนี้คือแปลว่าผมก็จะผิดนะฮะเพราะว่าผมมองว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ดักได้แป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะขึ้นผ่าน นะก็จะมีความเสี่ยงที่จะผิดเรื่องนี้อันที่หนึ่งก็คือมอง ความความเสี่ยงณปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะลงไปเลยก็ได้นะครับ ข้อที่สองก็คือ ถ้ามันกลับขึ้นมาเกิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้แล้วก็เดินหน้าขึ้นต่อด้วยเหตุผลสารพัดผมมองว่ามันจะไปได้ไม่ไกลแล้วเดือนสิงหาจะมีความเสี่ยงสูงมาก ผมอาจจะผิดนะครับแล้วตลาดหุ้นทั่วโลกมันอาจจะขึ้นไป แรงแล้วก็เร็วมากกว่าที่คิดด้วยอาจจะไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไป หนึ่งพันหกร้อย ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ได้ คือมันไม่จำเป็นที่ผมจะต้องถูกทั้งดักที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วลงมาอยู่ต้องขึ้นมาเกิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วจะขึ้นไปแถว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วลง มันมันมันคงไม่ได้เป๊ะอย่างนั้นหรอกสุดท้ายแล้วผมอาจจะผิดนะฮะผิดทั้งในข้อแรกรอบนี้อาจจะลงไปเลยก็ได้หรือผิดในข้อที่สอง มันอาจจะขึ้นยาวไปเลยเกินกว่าที่คิดนะครับก็ ทั้งหมดทั้งปวงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะฟังหูไว้หูนะฮะฟังไปก็เอาไว้ขำๆแล้วกันนะครับไว้เป็น ไว้เวลาไว้ใช้ประกอบในความคิดนะครับแต่โดยสรุปแล้วผมสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับหนึ่ง งานของ Bloomberg ที่เห็นเมื่อเช้าผมผมคิดว่าผมเฉยๆ นะครับไม่ได้คิดว่า รายละเอียดข้างใน มีข้อมูลอะไรใหม่ที่จะมายืนยันได้ว่าตลาดจะต้องลงนะครับเพราะมันเป็นข้อมูลเดิมมันเป็นข้อมูลตั้งแต่สมัยตอนเซ็ตอยู่พันสองพันสามอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ แล้วก็คนเขียนก็ผมคิดว่า ไม่คลาสสิกมากพอนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้มีผลอ่ะอันนี้ข้อแรกก่อนนะครับที่ที่วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Bloomberg ที่มองว่าตลาดหุ้นไทยแพงอันนี้จบแล้วนะ ข้อที่สองเนี่ยผมมองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไปดูกันที่ earning yield gap เนี่ยมันยังมีพื้นที่ในการขึ้นนะครับ earning yield gap ก็คืออัตราผลตอบแทนที่คาดหวังในตลาดหุ้นเทียบกับในตลาดพันธบัตรเรายังมีพื้นที่ในแง่ของทางสถิติที่น่าจะยังเอื้ออำนวยให้เราขึ้นได้ต่ออยู่แต่ก็ต้องระวังเรื่องของ earning yield gap ของ World Index ที่มันกำลังจะลงมาที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะลงมาตรงนี้ทีไรก็ตลาดหุ้นมันจะเริ่มคว่ำอันนี้ต้องระวังของ World Index นะครับถัดมาในระยะสั้นเนี่ยมันเริ่มเห็น flow ที่เข้ามาในเอเชียชัดแล้วก็ flow ก็เข้ามาในไทย ตัวเลขที่ตลาดประกาศที่เราเห็นเห็นกันอยู่มันก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ผมเห็นได้ชัดก็คือการเข้ามาในตัว foreign limit การเข้ามาในกระดานตัวกระดาน foreign แล้วก็ใน เอ็น วี ดี อาร์ สองวันที่ผ่านมาเขาซื้อ สี่พัน นะครับซื้อมาวันละ สองพัน กว่า มันมีนัยยะสำคัญนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่อุ้มตลาดบวกกับแรงซื้อของพลังเม่าไทยเนี่ย มันก็จะยิงให้ตลาดขึ้นไปเกิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้อีกรอบหนึ่งอันนี้ผมเชื่อเช่นนั้นแต่ขึ้นไปก็เตรียมบึ้มนะฮะก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังด้วยนี่คือที่จะสรุปทั้งหมดนะครับดังนั้น วันนี้คงไม่ได้พูดถึงกลยุทธ์ว่าเราจะเลือกหุ้นอะไรยังไงไม่มีเวลาละนะครับไว้ต่อวันพรุ่งนี้ช่วงนี้ก็ปรับพอร์ตจัดสรรพอร์ตอะไรกันให้ดีๆนะครับผมคิดว่าตลาดมันก็ยังเทรดได้แหละนะฮะแต่ก็เราก็ต้องเทรดกันด้วยความระมัดระวัง ย้ำนะฮะคลื่นลมสงบเดี๋ยวพายุมันจะมานะครับ พายุมันอาจจะไม่ได้มาตอนนี้ฮะมันจะล่อให้เราตายใจก่อนผมเชื่อว่ามันจะมาเนี่ยไม่เดือนหน้าก็เดือนสิงหาระวังไว้ด้วยก็จะคอยอัปเดตข่าวสารกันแล้วก็อัปเดตมุมมองกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะครับขออภัยในความผิดพลาดในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาช้าข้อมูลผิดพลาดแล้วก็ เรื่องของเมื่อกี้กดปุ่มผิดทำให้ไลฟ์ก่อนหน้ามันฟาวไปนะครับขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จะพยายามไม่ให้มีปัญหานะครับสำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ